คอหวยพารวย ชาแนล แนวทางในการเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดัง อัปเดตทุกทุกวันนะครับ งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกหกนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับได้เลขไหนได้อาจารย์ไหนสำนักไหนลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกหกนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับดับนินจา แอด Sooyu นะครับ แอด Sooyu นะครับดับนินจานะครับดับล่างนะครับท่านผู้ชมให้มานะครับสี่สี่ ห้าห้า หกหก เจ็ดเจ็ด แปดแปด เก้าเก้า ศูนย์ศูนย์ หนึ่งหนึ่ง สองสอง สามสาม สามห้า ห้าสาม หกสอง สองหก หนึ่งเจ็ด เจ็ดหนึ่ง ศูนย์แปด แปดศูนย์นะครับ ดับบนนะครับท่านผู้ชมสามเจ็ด สี่หก ห้าห้า สองแปด หกสี่ หนึ่งเก้า ศูนย์ศูนย์ เจ็ดสาม แปดสอง เก้าหนึ่ง สามสาม ห้าเก้า หกสอง สองศูนย์ หนึ่งเจ็ด หนึ่งห้า แปดแปด ศูนย์สี่นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับดับนินจาดับบนดับล่างแอด Sooyu นะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับแบ่งปันให้ท่านผู้ชมได้รับชมนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกหกนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับแอด Sooyu นะครับสั่งดับนะครับ ดับบนนะครับให้มานะครับท่านผู้ชมสั่งดับบนนะครับสี่หก สามศูนย์ สองสี่ ห้าสอง หกแปด หนึ่งแปด ศูนย์สอง เจ็ดสี่ แปดศูนย์ เก้าหก สามสาม ห้าเก้า สองศูนย์ หกสอง เจ็ดห้า หนึ่งเจ็ด ศูนย์สี่ แปดแปด เก้าหนึ่งนะครับ ดับล่างนะครับ เจ็ดสาม สี่สี่ หนึ่งห้า ศูนย์สอง สามหนึ่ง แปดหก ห้าเจ็ด หกศูนย์ เก้าเก้า สองแปด สามห้า ห้าสาม หนึ่งเจ็ด เจ็ดหนึ่ง สองหก หกสอง แปดศูนย์ ศูนย์แปดนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ตามต่อนะครับท่านผู้ชมงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกหกนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับผีเสื้อเทวดาให้โชคนะครับเสี่ยงทายนะครับ ผีเสื้อเทวดาให้โชคนะครับงวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชม ศูนย์สี่ สี่เก้า ห้าศูนย์หนึ่งสอง อีกรอบนะครับ ศูนย์สี่ สี่เก้า ห้าศูนย์ หนึ่งสอง นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับผีเสื้อเทวดาให้โชคนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ตามต่อนะครับงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกหกนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับหวยซองสั่งลุยนะครับ หวยซองสั่งลุยนะครับข้อมูลบนนะครับให้หลักสี่นะครับชอบสี่บนงวดนี้จัดเลยนะครับท่านผู้ชม สามตัวนะครับศูนย์สี่ห้า ห้าสี่แปด ศูนย์สี่ห้า ห้าสี่แปด สองตัวบนนะครับ สี่หนึ่ง สี่หก สี่แปด สี่หนึ่ง สี่หก สี่แปด ข้อมูลล่างนะครับให้หลักเก้านะครับชอบเก้าล่างวันนี้จัดเลยนะครับ เก้าหนึ่ง เก้าสี่ เก้าเจ็ด เก้าหนึ่ง เก้าสี่ เก้าเจ็ด นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับหวยซองสั่งลุยนะครับผิดถูกขออภัยนะครับเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับสุดท้ายท้ายสุดนะครับโชคดีมีโชคทุกทุกท่านทุกทุกคนสวัสดีครับ